วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใช้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง เป็นโปรแกรมที่เราไว้แคปภาพหน้าจอนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย Windows มีมาให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ มันชื่อว่า Snipping Tool นะครับแหมขึ้นมาแล้วเห็นไหม search พิมพ์ search ตรงนี้ Snipping พอมันขึ้นมาก็เลือกเลือกมาตรงนี้ Pin to taskbar ไว้เวลาใช้มันจะได้สะดวกสะดวกนะครับ คลิกเลยปุ๊บ อ่า มาแล้ว มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย ง่ายๆนะครับ สมมุติเราเปิด เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา เราอยากจะแคปหน้าจอตัวเลขหรืออะไรเงี้ย แล้วก็คลิกที่ Snipping Tool หนึ่งครั้งนะครับ อ่า แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ New นะครับ New Snip นะครับ คลิกเลย แล้วหน้าจอมันจะเป็นสีแบบเทาๆนะครับ เราก็เลือก เราจะเอาตั้งแต่ตรงไหนก็เอาไปเลือกที่มุมซ้ายบนนะครับ เอาตัวนี้นะครับ เอาแค่นี้อย่างเงี้ย พอปล่อยปุ๊บมันก็ได้มาแล้ว เราก็ยังสามารถใส่สีได้อีกนะครับ ใส่สีตรงนี้ หรือจะเขียนอะไรล่ะ ก็มาเขียนตรงนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะลบก็ใช้ยางลบตัวนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้พอเสร็จแล้วเราจะเลือกเซฟ เอาไปเก็บไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้เรียกว่า test ผมเก็บไว้ที่ไหน Desktop นะครับ แล้วก็ test ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือจะเอาไปใช้งานด่วนนะครับ กดตรงปุ่มตรงนี้ Copy ไปเลย Copy ไปปุ๊บ จะส่งให้เพื่อนใน ไลน์ ใน Skype ได้หมดนะครับผม สมมติว่าจะส่งให้เพื่อนใน Skype ปุ๊บ แพดไป นี่ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ